แพท พาวเวอร์แพท อดีตดาวรุ่งยุค 2000
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงอดีตนักร้องดาวรุ่งยุค 2000 เป็นใครไปไม่ได้นอกจากแพท พาวเวอร์แพทค่ะ แพท พาวเวอร์แพทเป็นนักร้องนำวง POWERPAT ในช่วงที่เขากำลังพุ่งทะยานสูงสุด อนาคตดันดับวูบเพราะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จึงได้รับโทษในเรือนจำทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากใช้ชีวิตภายนอกไปสู่การใช้ชีวิตในเรือนจำค่ะ แต่พี่แพทนะคะ ปฏิบัติตัวดีมีความมุ่งมั่นขยันและทำความดี จนสามารถเรียนจบปริญญาตรีได้ถึง 2 ใบ กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และด้วยความสามารถของเขาก็ยังไม่ทิ้งการร้องเพลงค่ะ แพท พาวเวอร์แพทนะคะ มีชื่อจริงว่า วรยศ บุญทองนุ่ม เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2523 เส้นทางการเป็นศิลปินของพี่แพทเริ่มตั้งแต่ปี 2543 เป็นการเปิดตัวอัลบั้มชุดแรกภายใต้ชื่อ Power Pat ต่อมาในปี 2545 ก็ออกอัลบั้มชุดเดี่ยวครั้งแรกค่ะ โดยมีเพลงฮิตติดหูเป็นที่รู้จัก ได้แก่เพลง มีคำเป็นร้อย และเพลงตืดตืดค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะได้เห็นพี่แพท Power Pat เนี่ยในโซเชียลมากขึ้น และก็ยังคงเป็นศิลปินขวัญใจยุค 2000 เป็นกันเองกับแฟนคลับอยู่เสมอค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset